กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ครึ่งเดือนหลังของชาวราศีเมษนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนเมษายนลัคนาเมษหรือราศีเมษนะครับก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้นะครับผมจะมาเจาะลึกคำพยากรณ์ครึ่งเดือนหลังตุลาคมนี้นะครับทิศทางโชคลาภของท่านจะเป็นอย่างไร ผมจะอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์ไพ่ตัวเลขนะครับ รอบที่1ก็คืออธิษฐานจากไพ่ตัวเลขนะครับแล้วก็ครั้งที่2จากไพ่พยากรณ์นะครับเรามาดูทิศทางโชคลาภกันนะครับว่าครึ่งเดือนหลังนี้ตุลาคมชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะครับ ตำแหน่งไพ่ตัวเลขนะครับของชาวราศีเมษนะครับใบที่1ขึ้นมา6ดำนะครับ6ดำดาวศุกร์ความพลิกผันจะมีเกณฑ์การพลิกผันบางสิ่งบางอย่างเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆหรือคนเก่าๆมีเกณฑ์จะพลิกผันเข้ามา6ดำนะครับก็คือพลิกเข้ามาในตำแหน่งของ เรื่องที่ไม่ค่อยที่จะสบายอารมณ์เท่าไหร่นะครับแต่ตำแหน่งใบที่2ของท่านได้แก่8แดงนะครับ8แดงรูปหัวใจเรียกว่าดวงชะตาเปิดทางอยู่นะเปิดทางรับทั้งสิ่งดีๆอาจจะมีบางเรื่องเก่าๆยังวนเวียนเข้ามาบุคคลเก่าๆเรื่องเก่าๆที่ทำให้ขุ่นเคืองอารมณ์ปัญหาเก่าๆภาระหนี้สินการเงินเก่าๆวนเวียนมาให้ต้องจัดการสะสางแต่ดวงชะตาของท่าน8แดงปัญญาเปิด มีทิศทางของตัวเลขมีทิศทางของโชคลาภหรือสามารถ มองเห็น มองถึงตัวบุคคลที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้นะครับตำแหน่งใบที่2ก็คือ8แดงนะครับส่วนตำแหน่ง ใบที่3ได้แก่ตำแหน่งของแจ็คหนุ่มก็คือตัวตนบุคคลท่านนั่นเอง แต่มาสิ่งต่อไปก็คือตำแหน่งที่4ของท่านได้แก่ไพ่6แดงนะครับจะมีเรื่องเก่าเข้ามาแต่หลังจากนั้นก็จะพลิกผันกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ6แดงหัวใจเต็มร้อยพลิกมา6ดำแต่ก็จะมี6แดงแม้ปัญหาเข้ามา6อย่างแต่ท่านก็สามารถจัดการได้ทั้ง6อย่างเลยนะครับทุกท่านนะ ยิ่งถ้าท่านเกิด ตำแหน่งเลข8ก็คือพุธกลางคืนแล้วก็เกิดวันศุกร์ของชาวราศีเมษนะครับหรือเดือนเมษายนหรือลัคนาเมษท่านยิ่งจะมีพลังงานภายในช่วยเหลือท่านค่อนข้างดียอดเยี่ยมนะครับแล้วตำแหน่งใบที่5นะครับขึ้นมา7ดำระวังการเดินทางรถพาหนะ7ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี7ดำจรจากพัดพลากหรือปัญหาเก่าๆบางอย่างอาจจะถูกตัดทิ้งบุคคลเก่าๆอาจจะถูกตัดทิ้งออกไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางนะระวังแข้งขากระดูก ทางซีกซ้ายให้ระวังนิดนึงอาจจะมีเกณฑ์การหกล้มนะครับหรือท่านใดที่ใช้รถพาหนะก็ดูแลเกี่ยวกับรถพาหนะให้ดีๆด้วยนะครับ ตำแหน่งที่6ของท่านได้แก่ไพ่สีแดงนะครับจะเป็นลักษณะการติดต่อการสื่อสารหลายสิ่งหลายอย่างจะสามารถจบลงได้ด้วยการเจรจาที่ดีนะครับการติดต่อบุคคลครั้งแรกอาจจะถูกปฏิเสธก็คือ6ดำแต่หลังจากนั้นก็จะได้รับความสำเร็จ6แดงหรือลูกค้าเก่าๆที่เคยติดต่อว่าจะ มาติดต่อซื้อขายบางสิ่งบางอย่างกับตัวท่านนะครับชาวราศีเมษนะ หลังจากนั้นเขาก็จะติดต่อมาเองนะครับรอดู2สัปดาห์สุดท้ายนะครับอาจจะมีข่าวดีหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่าตำแหน่งเลข8ก็คือตำแหน่งของดาวราหูคุณอนันต์โทษมหันต์แต่เป็นตำแหน่งของ8แดง8แดงรูปหัวใจนะครับเปิดทางมาพร้อมกับความโชคดีนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เกิดเลข4ใบที่ตำแหน่งที่6ทั้งพุธกลางวันพุธกลางคืนแล้วก็วันศุกร์นะครับจะทำให้ ท่านรู้สึกว่าจะสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับสิ่งเก่าๆพลิกมาให้ท่านจัดการเพื่อที่จะสะสางและก็จบออกไปปัญหาหลายอย่างถูกจบสิ้นลงภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับมาดูตำแหน่งของไพ่พยากรณ์กันนะครับก็ค่อนข้างสัมพันธ์กันเลยนะครับตำแหน่งที่1ได้แก่ไพ่ตำแหน่ง4ไม้เท้าเมื่อกี้ไพ่ตัวเลขของท่านก็ได้ไพ่สีแดงนะ ไพ่เลข4หัวใจสีแดงนะครับแล้วก็ตำแหน่งของไพ่ทำนายไพ่ยิปซีของท่านตำแหน่งที่1ท่านได้4ไม้เท้าเฉลิมฉลองมีความสุขใจถ้าเป็นโชคลาภนะครับเป็นลักษณะของตำแหน่งบ้านหรือคฤหาสน์อยู่ข้างบนนะครับตำแหน่งที่1อยู่ข้างบนท่านที่เกิดวันพุธกลางวันพุธกลางคืนและก็วันศุกร์เกิดเดือนเมษายนลัคนาเมษราศีเมษบ้านเลขที่ท่านอยู่ข้างบนนะเพราะตำแหน่งที่1อยู่ข้างบนเฉลิมฉลอง3ตัวหน้า3ตัวบนหรือเปล่าโกโก้พ่อมดน้อยไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าไพ่ดวงชะตามาอย่างไรก็จะทำนายตามนั้น ตำแหน่งที่2แถวกลางนะครับท่านได้ตำแหน่งไพ่2ถ้วยเป็นดาวคู่รักการจัดการมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนค่อนข้างดีติดต่ออะไรก็ได้รับความสำเร็จ และตำแหน่งตรงกลางใบที่3นะครับขึ้นราชินี9เหรียญนะครับทรัพย์การเงินของท่าน2สัปดาห์สุดท้ายนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับการเงินเด่นมากๆมีทั้งตัวท่านเองถ้าท่านมีคู่รักบุคคลนะ ก็ดาวคู่รักก็เกื้อหนุนช่วยเหลือตำแหน่งโชคลาภหลั่งไหลมาเปรียบเหมือนเด็กถือถ้วยทองนะครับตำแหน่งที่3ของท่านก็คือ9เหรียญตำแหน่งที่4ของท่านโชคลาภเป็นเด็กถือถ้วยลงทุนเพียงเล็กน้อยแต่อาจจะได้ผลกำไรเกินคาดนะครับส่วนตำแหน่งที่5นะครับขึ้นตำแหน่งเด็กถือไม้เท้านะครับเหลือบางสิ่งบางอย่างรอคอยการสะสางรอคอยการจัดการเพียงเล็กน้อยท่านก็มีความสำเร็จเพราะว่าตำแหน่งใบที่1ที่อยู่ข้างบนเป็นไพ่สีไม้เท้าเฉลิมฉลองราชาราชินี ชูช่อมะกอกเฉลิมฉลองด้วยคทาทองคำวิเศษตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่6นะครับ ขึ้นตำแหน่งไพ่ The Hermit นะครับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ใบนี้โกโก้พ่อมดน้อยจะตีคำพยากรณ์ใบนี้ว่าเปรียบเหมือนปู่ผ้าขาวปู่เจ้าที่เจ้าทางนะครับเป็นลักษณะของเจ้าที่ที่ปกปักรักษาบ้านเรือนท่านอยู่เป็นดวงนักพรตนะครับนักพรตนักบวชหรือท่านใดหรือบางท่านอาจจะ ศึกษาหรือสนใจในการทำสมาธิมากขึ้นนะครับก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีมากมายทิศทางตำแหน่งของครึ่งเดือนหลังเจาะลึกลงมานะครับว่าอาจจะมีผลกระทบจากปัญหาเก่าๆบุคคลเก่าๆเข้ามา อุปมาเปรียบเหมือนเข้ามา6ดำแต่ก็สามารถกลับร้ายกลายเป็นดีกลายเป็น6แดงเพราะว่าตำแหน่งดวงชะตาท่านเปิดทาง8แดงนะครับระหว่างการเดินทางนิดหน่อยแข้งขากระดูกนะครับจะไม่ค่อยดีหรือรถพาหนะ เช็คลมยางอะไรให้ดีๆเรียบร้อยนะครับสุดท้ายทุกอย่างตำแหน่งที่6ก็คือเลข4เลข4ก็คือเกี่ยวกับตำแหน่งของดาวพุธแล้วในไพ่พยากรณ์ก็ขึ้นตำแหน่งที่6ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจรจาดาววาจาประกบกับตำแหน่งเดียวกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าดาวพุธดาวเจรจาดีเจรจาเด่นผมโกโก้พ่อมดน้อยก็อยากจะแนะนำว่าการใช้วาจาที่เป็นมงคลในตำแหน่งเดียวกันกับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือการสวดมนต์ระลึกถึงบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลนะครับโชคลาภเติมเต็มอีกนิดหน่อยท่านก็จะมีความสุขความสำเร็จเน้นย้ำนะครับทุกท่านถ้าท่านเกิดวันพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนและก็วันศุกร์ตำแหน่งบ้านเลขที่ท่านอยู่ข้างบนนะสี่ไม้เท้าไม้เท้าทองเฉลิมฉลองอยู่ข้างบนมีความสุขมีความสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมโกโก้พ่อมดน้อยแวะเข้ามาทักทายฝากคำพยากรณ์ไว้ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพยากรณ์น้อยๆโกโก้พ่อมดน้อยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ